สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Mido Multifort ที วี Big Date เรือนนี้กันนะครับ นาฬิการุ่นนี้นะครับก็เป็นรุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวมาสดๆร้อนๆของทางแบรนด์ Mido เลยนะครับ ซึ่งก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทาง Mido ประเทศไทยนะครับที่ส่งเรือนนี้มาให้ผมใช้งานตั้งแต่ช่วงก่อนหน้านี้เนิ่นๆเลยนะ ก็จะได้เอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่ามันน่าซื้อไหมสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจอยู่นั่นเองนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย Mido เขาส่งมาให้ผมเนี่ยครบทั้งเซตที่เขาเปิดตัวเลยนะครับ แต่ว่าเรือนที่ผมเอามาใช้งานจริงๆอ่ะก็จะเป็นเรือนนี้เป็นหลักนะครับ ส่วนเรือนที่เหลือนะครับ อย่างเช่นเรือนพวกนี้นะครับหน้าน้ำเงินสายเหล็กอะไรแบบนี้เดี๋ยวยังไงเอามาให้ดูท้ายคลิปแล้วกันนะ เอามาให้ดูแบบคร่าวๆ แต่ว่าจะมาเล่าตัวที่แบบได้ใช้งานจริงๆ แล้วก็ได้เอาไปใส่ใช้งานแบบมีระยะการใช้งานประมาณหนึ่งอะไรประมาณนี้ก่อนนะครับ ซึ่งยังไงเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะว่าเรือนนี้มันดีไหมมันอะไรยังไงบ้างนะครับ อันดับแรกก่อนเลยนะครับ ผมอยากจะพูดคุยถึงประวัติของนาฬิกาดีไซน์แบบทรงเหลี่ยมๆแบบนี้ของทาง Mido ก่อน คือหลายๆคนเนี่ยพอเห็นหน้าตาปั๊บเนี่ยก็แน่นอนนะครับ ก็จะไปแบบรู้สึกว่าเอ๊ะ Mido เขาทำดีไซน์แบบนี้ตามนาฬิกาหรือว่าเทรนด์ในยุคปัจจุบันหรือเปล่านะครับ เพราะว่านาฬิกาปัจจุบันเนี่ยมันก็จะมีเทรนด์พวก Integrate Bracelet ใช่ไหมครับ พวกสายยางแนบกับตัวเรือน แล้วก็ทรงโค้งๆแบนๆหน้าปัดแบบออกแนวเหลี่ยมๆแบบนี้ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยลองย้อนกลับไปดูในอดีตนะ ลองย้อนไปดูพวกประวัติศาสตร์ของ Mido เองเนี่ย เราก็จะเห็นนะครับว่า Mido เนี่ยจริงๆเป็นแบรนด์นาฬิกาที่ทำนาฬิกาทรงสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยนะครับ ทรงเขาเรียกว่าทรงทีวีอ่ะ มาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม แล้วนะครับ ซึ่งก็คือย้อนกลับไป ห้าสิบ ปีพอดีเลย ดังนั้นเนี่ยในรอบนี้มันก็เหมือนเป็นการนำเอารุ่นทีวีอ่ะที่แบบมันเคยฮอตฮิตในอดีตเนี่ยกลับมาทำใหม่ในยุคปัจจุบันนั่นเองนะครับ จริงๆก็ถือว่ามีที่มาที่ไปจากตัวเรือนตัวดั้งเดิมในปี เจ็ดสาม เหมือนกันนะ ซึ่งแน่นอนว่าในช่วงปี เจ็ดสาม เนี่ยมันก็เป็นยุคที่คือก็ถ้าเป็นทีวีก็แบบเป็นจอกล่องใหญ่ๆขาวดำเป็นตู้เลยนะครับ ดังนั้นก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่ที่นาฬิกาในสมัยก่อนเนี่ยจะมีการดีไซน์คล้ายๆกับทีวีในยุคก่อนกันนะ แต่ถ้าเกิดมาพูดถึงทีวีปัจจุบันเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะแบบอ่ะลืมภาพไปแล้วนะครับว่ามันเคยอ้วนมันเคยเป็นกล่องสี่เหลี่ยมใหญ่ๆมาก่อนนะครับ ยิ่งถ้าเกิดเป็นเด็กสมัยใหม่ที่แบบเพิ่งเติบโตในยุคนี้นะก็จะแบบไม่เข้าใจเลยว่าเอ๊ะนี่มันทีวียังไงนะครับมันเหลี่ยมมันดูแบบจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสอยู่แล้วทีวีมันต้องแบบแบนๆบางๆอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เลยอยากจะเล่าให้ฟังก่อนว่าโอเค ที่มาที่ไปมันก็มาจาก ห้าสิบ ปีที่แล้วนี่แหละในการใช้งานทีวีของโลกเรามันก็เป็นแบบนั้นนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าไม่ใช่แค่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม เท่านั้นที่มีการทำนาฬิการุ่นนี้นะ ถัดมาเรื่อยๆนะในปีต่อๆมานะครับ ไล่มาจนถึงช่วงปี สองพัน กว่าๆอย่างเงี้ย Mido เขาก็มีการออกแบบตระกูลทีวีหรือว่าตระกูลหน้าเหลี่ยมมาหลายรุ่นมากๆนะครับ ซึ่งก็จะอาจจะมีการดีไซน์แตกต่างกันไป เปลี่ยนหน้าตา เปลี่ยนหน้าปัดด้านใน คือแบบดีไซน์ก็กระโดดต่างกันไปเยอะนะ แต่ว่าโดยคอนเซ็ปต์พื้นฐานเนี่ยเขาก็ยังคงใช้ความเป็นหน้าเหลี่ยมๆแบบนี้นะครับ หน้าปัดจะมาแนวเหลี่ยมๆแบบนี้ คงไว้อยู่เป็นเอกลักษณ์ดั้งเดิมเลย ดังนั้นก็เวียนจนมาถึงในปี สองพันยี่สิบสาม นี่เองนะครับ ที่มีการออกตัวนี้ออกมานะ แล้วก็เชื่อได้เลยว่าหลายๆคนก็ฮือฮาตื่นเต้นกรี๊ดกราดกันใหญ่นะครับ ว่าแบบโอ้โหเป็นเรือนที่แบบทำออกมาน่าสนใจมากจริงๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดู detail ในนาฬิกากันเลยดีกว่านะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ อันดับแรกก่อนผมอยากให้ดูตัวหน้าปัดด้านในนะ ตัวหน้าปัดด้านในเนี่ยมันจะมีการเล่น detail อย่างหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมากนะครับ คือมันจะมีการเล่นเป็นเส้นๆแนวนอน โดยเส้นแนวนอนของเขาเนี่ยลองสังเกตดูนะ มันจะไม่ใช่เส้นที่แบบมันมีระเบียบเรียบร้อยเท่าไหร่อ่ะ คือมันจะเป็นเส้นที่ค่อนข้างจะมีความ random pattern นะครับทำให้เวลาเรามองปั๊บเนี่ย แล้วแบบเราพลิกขึ้นพลิกลงอ่ะ มันจะมีเอฟเฟกต์คล้ายๆกับทีวีมันไม่ติดอ่ะนะครับ อารมณ์เหมือนประมาณว่าทีวีซ่าอะไรเงี้ย ซึ่งคนสมัยนี้อาจจะไม่เข้าใจนะ คือสมัยก่อนเนี่ย เวลาทีวีมันไม่มีสัญญาณเข้ามา มันจะเป็นเส้นแบบเป็นจุดพิกเซล เป็น noise เป็นซ่าขึ้นมา หรือว่าบางทีก็ขึ้นเป็นเส้นแนวตั้งแนวนอนอะไรแบบนี้นะครับ อันเนี้ยมันอารมณ์เหมือนกับทีวีไม่ได้เปิดจอ หรือว่าทีวีเปิดจอ แต่ว่าสัญญาณ noise มันรบกวนเป็นสีดำๆอะไรประมาณนี้เลยนะครับ ดังนั้นก็เป็นจุดแรกเลยที่เออ แค่นี้ผมก็ตื่นเต้นแล้วนะ คือแบบมันดูเรโทรดูย้อนยุคทำให้นึกถึงทีวีสมัยก่อนมากๆเลยนะ อันนี้จุดแรกหน้าปัดทำมาได้ดีมากๆนะครับ ส่วนต่อมาเนี่ยคือเรื่องของ lume นะ lume เนี่ยก็มีให้เป็น Super Luminova นะครับ แต่ว่าจะเป็น lume ที่ทำมาลักษณะคล้ายๆเป็น sandwich dial ด้วย ก็คือแบบมีการฝังลงไปใต้ตัวหน้าปัดนะครับ ซึ่งเวลาเรามองจากด้านข้างเราก็จะเห็นว่า lume มันเหมือนเป็นหลุมที่แบบจมลงไปใต้หน้าปัดอะดังนั้นมันก็จะเพิ่มมิติความน่าสนใจให้กับตัว lume ได้ค่อนข้างแบบเท่ดีนะ ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะทำยากมากกว่าการที่แบบวาง marker ลงไปแล้วก็ปาด lume ลงไปบน marker อะไรแบบนั้นนะครับ อันนี้คือแบบก็ต้องมีการเจาะร่องแล้วก็ใช้ lume ด้านล่าง ก็เป็นดีไซน์อีกประเภทหนึ่งที่ทำออกมาได้น่าสนใจดีนะ ซึ่งแน่นอนว่าเข้าที่มืดเนี่ยก็สว่างขึ้นมาแน่นอนอลังการมากนะครับ เข็มชั่วโมงเข็มนาทีก็มีขีด lume มาให้นะครับ ดังนั้นก็ใช้งานที่มืดสบายๆนะ เรือนนี้ไม่ต้องห่วงเลย ส่วนอีกจุดหนึ่งที่แบบมีความโดดเด่นมากๆเนี่ยก็คือเรื่องของช่องวันที่ด้านบนตรงนี้นะครับ สังเกตดูนะครับว่าชื่อรุ่นเขาเนี่ยจะเขียนว่า Multifort ที วี Big Date คำว่า Big Date ก็มาจากช่องวันที่ขนาดใหญ่ตรงนี้นี่แหละ ซึ่งความพิเศษของช่องตรงนี้เนี่ยมันคือการที่เขาแยกตัวเลขอ่ะเป็นสอง digit ที่มีความเอกเทศต่อกันนะครับ คือเลขศูนย์กับเลขหนึ่งเนี่ยมันเกิดจากจานหมุนวันที่เนี่ยสองจาน ดังนั้นเนี่ยเวลามันเปลี่ยนวันนะครับ เราจะเห็น transition การเปลี่ยนวันที่แบบมันดูมีความพิเศษ ดูมีความแบบพลิกทีละวันน่ะอารมณ์แบบเรโทรย้อนยุควินเทจจัดๆเลยนะครับตรงนี้นะ ซึ่งเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกันนะครับ ตัวเครื่อง balance spring Nivachron นะครับ อันนี้ก็ตามมาตรฐานแบบคุณภาพของนาฬิกาฝั่ง Swatch Group อยู่แล้วนะ สำรองพลังงาน แปดสิบ ชั่วโมงนะครับ ถือว่าเยอะมากๆนะ สาม วันกว่าๆเลย ความคลาดเคลื่อนต่อวันก็ สิบถึงยี่สิบ วิเท่านั้นนะครับ ถือว่าใช้งานได้ดีนะ คือเครื่องตัวนี้ยังไม่ได้เป็น ซี โอ เอส ซี หรือว่า Clock Certified นะครับ ก็อาจจะแบบไม่ได้แม่นยำระดับโครโนมิเตอร์ที่แบบวันหนึ่งสี่วิ หก วิ แต่ว่าสเปคมาตรฐานทั่วถือว่าดีมากๆ แล้วก็ใช้งานในชีวิตประจำวันได้สบายอยู่แล้วนะครับ พอเราคลายสกรู dial crown ออกมานะ ก็สามารถหมุนขึ้นนะครับ เป็นการขึ้นลานด้วยมือได้เลย ซึ่งจังหวะต่อไปเนี่ยจะเป็นการหมุนตั้งเวลาละ ซึ่งเพื่อนๆคอยดูนะว่าจังหวะที่ผมหมุนตั้งเวลาเนี่ยจากเลขหนึ่งเนี่ยไปเป็นเลขสองเนี่ยมันจะมีการปาด layer กันแบบนี้นะครับ ปุ๊บนะครับ คือมันเป็นจานวันที่ที่มีการเหมือนทำรูปทรงให้เหมือนเป็นเฟืองอะ่ะ แล้วก็เวลามันหมุนผ่านกันน่ะไอตัวเฟืองตัวนั้นน่ะที่มันเป็นซี่เฟืองมันจะทับกันนิดนึง คือมันจะซ้อนทับกันนิดหน่อยทำให้เราเห็นเป็นเอฟเฟกต์ในการพลิกตัวเลขให้มันดูแบบเรโทรมากๆนะครับ อารมณ์เหมือนกับเป็นป้ายนับคะแนนกีฬาสมัยก่อนที่แบบมันต้องพลิกที่โต๊ะอะไรแบบนั้นอ่ะเหมือนปฏิทินน่ะนะครับ อันนี้ feeling มันจะแบบหลอกตาเรานิดนึง แล้วก็ทำให้แบบมันดูมีเอกลักษณ์ในการเปลี่ยนมากๆเลยอย่างนี้นะเนี่ยเพื่อนๆลองดูว่าไอ้เลขสองเนี่ยจริงๆมันอยู่บนขาเฟืองขาหนึ่งนะครับ แต่พอมันพลิกปั๊บเนี่ยมันก็จะกลายเป็นอย่างเงี้ยนะครับ คือแบบดูเปลี่ยนตัวเลขได้เท่มากๆ ซึ่งพอขึ้นวันที่ สิบ ไปต้นไปเนี่ยไอ้เลขศูนย์ด้านหน้ามันก็จะพลิกเป็นเลขหนึ่งแบบนี้นะครับ เป็น หนึ่ง นั่น หนึ่ง นี่อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่แบบโห cool มากนะครับ เจ๋งมากๆเลย ไม่ค่อยได้เจอบนนาฬิกายุคปัจจุบันเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ดึงแม่ประยมมาทีนึงเนี่ยก็เป็นการหมุนตั้งเวลานะ อันนี้ก็ basic ง่ายๆนะครับ ใช้งานแค่วันที่แล้วก็เวลาเท่านั้นเลย รายละเอียดฟังก์ชันก็ประมาณนี้นะครับ ขนาดตัวเรือนเนี่ยตามสเปคบอกว่า สี่สิบ มิลนะครับ ถ้าเกิดวัดจริงๆเนี่ยก็ได้ สี่สิบ มิลจริงๆนะ อันนี้คือแบบไม่รวมเม็ดมะยมนะครับ ส่วนความหนาเนี่ยประมาณ สิบเอ็ดจุดหก มิลนะครับ ส่วน lug to lug เนี่ยเดี๋ยวผมขอวัดสอง step นะ step แรกเนี่ยขอวัดจากตัวเคสเลยตรงเลยนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบหก มิลไปปลาย สี่สิบเจ็ด มิลอะไรแถวๆนี้ ซึ่งถือว่าเป็น lug to lug ที่ใช้งานได้ดีมากนะครับ คือแบบเล็กมากๆเลยอะใส่ใช้งานได้โอเคมาก แต่ว่าแน่นอนนะครับ พอมันมากับสายที่มันเป็นทรง integrate แบบนี้ ก็ต้องวัด lug to lug จริงๆเนี่ยจากตัวสายที่ยื่นที่สุดนะครับ ก็จะออกมาเนี่ยประมาณ ห้าสิบสาม มิลกว่าๆ ซึ่งถือว่ายังโอเคนะ คือคนข้อมือเล็กยังใส่ได้นะครับ อันนี้ยังไม่ถือว่าใหญ่มากเกินไปนะ เพราะว่านาฬิกา Swiss ถ้าเกิดเป็นแบบบางแบรนด์อะที่มาทรงแนวๆนี้สายเป็นแบบนี้เนี่ย มันอาจจะทะลุไปถึง หกสิบ มิลเลยก็ว่าได้นะครับ อันนี้ถือว่าโอเคอะไซส์ยังแบบใส่ใช้งานได้ดีมากๆเลย ส่วนฝาหลังก็เปิดโชว์เครื่อง Powermatic แปดสิบ มาแบบนี้นะครับ มีสเปคต่างๆบอกไว้รอบๆนิดหน่อยนะครับ ก็มาดูสเปคการกันน้ำนิดนึงนะ อยู่ที่ สิบ บาร์นะ หรือว่า หนึ่งร้อย เมตร ซึ่งถือว่าค่อนข้างจะเยอะนะ อันนี้ก็เอาไปโดนน้ำแช่น้ำได้ประมาณหนึ่งเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงเท่าไหร่นะ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรละนะครับ เป็น stainless steel อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ตัวเครื่องก็หน้าตาแบบค่อนข้างจะดูเรียบร้อยตามมาตรฐานของ Powermatic แปดสิบ นะ คือแบบก็จะเงินเงินนะครับ ไม่ได้มีการเล่นสีทองสีทองเล่น detail อะไรมาเยอะเท่าไหร่ แล้วก็เน้นการใช้งานที่แบบระยะยาวไม่ค่อยพังง่ายเท่าไหร่อะไรแบบนี้ซะมากกว่านะครับ ส่วนน้ำหนักเวอร์ชันสายยางนะครับ ชั่งออกมาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด กรัมนะ ถือว่าน้ำหนักโอเคมาก ซึ่งเดี๋ยวผมชั่งแบบสายเหล็กให้ดูเลยแล้วกันนะครับ อันนี้สายเหล็กแบบที่ยังไม่ได้ตัดสายออกสักข้อเลยนะ ชั่งออกมาเนี่ยจาก หนึ่งร้อยแปด กรัมนะครับ ก็กลายเป็นประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด แถวๆนี้นะครับ บวกมาประมาณ ห้าสิบ กรัม ซึ่งก็ยังโอเคอยู่นะ ผมว่ายังไม่ได้หนักเวอร์อะไรมากเกินไปนะครับ ส่วนเรื่องสายเนี่ยสายอันนี้ทำมาดีมากนะ คือเป็นสายที่แบบมีความยืดหยุ่นได้ดีนะครับ แล้วก็แบบสามารถดัดให้มันเข้ากับข้อมือได้อะคือมันไม่ได้มีความแข็ง แล้วก็ไม่ได้มีการต้านการดัดโค้งของเราเท่าไหร่นะครับ คุณภาพสายนี้โอเคมากเลย แล้วก็สีสันอย่างที่เห็นนะครับ ส้มจี๊ดสะใจมาก ซึ่งผมเห็นครั้งแรกแล้วแบบโหผมต้องมาตัวนี้เลยนะครับ เพราะว่า คือหน้าปัดดำๆแบบนี้กับสายสีส้มแบบนี้ยังไงมันก็ไปด้วยกันได้ดีอยู่แล้วนะ แล้วยิ่งแบบสายเขามีการเล่น detail เป็นเม็ดๆขึ้นมาแบบนี้นะครับ มันก็เข้ากับรูปทรงนาฬิกามากเลยอะคือนาฬิกาเนี่ยทรงมันก็ค่อนข้างจะแปลกตาอยู่แล้วนะครับ อย่างเงี้ยขอบทรงเหลี่ยมๆแบบนี้นะครับ มีการเล่นหยักตรงบนตรงล่างแล้วก็มีไอเม็ดตรงนี้มาด้วยอีกนะ ซึ่งก็เป็นอะไรที่ดูแปลกตามากนะครับ ที่มันจะมีเม็ดตรงนี้โผล่มาดื้อๆเลยนะครับ ส่วนตัวเคสก็เข้ากับสายได้ดีมากนะ อย่างเงี้ยสายมันจะมีความแบบโค้งเรียบลงมากับตัวเคสแบบค่อนข้างจะพอดีมากนะทำให้เวลาเรามองจากด้านข้างมันก็จะยิ่งดูแบบค่อนข้างจะดูกลืนกันดีอะไม่ได้มีอะไรกระโดดขึ้นมา แล้วก็ดูแบบล้ำเส้นอะไรกันเท่าไหร่นะครับ เนียนเลยนะ ถือว่าภาพรวมทำได้ดีมาก ส่วนเรื่องการขัดเงาก็ดีตามสไตล์มาตรฐาน Mido อยู่แล้วนะครับ texture ส่วนมากจะเป็นแบบ satin finish นะครับ ก็เห็นลายเส้นแบบละเอียดละเอียดเลย แล้วก็ลูบๆนี่คือแบบอย่างลื่นเลยนะครับ คุณภาพทำมาดีมากจริงๆ ส่วนตัวสายด้านหลังก็มี quick release มาให้นะครับ ก็สามารถบีบเพื่อแกะสายออกมาได้เลยนะ อันนี้ก็ทำให้เราสามารถเปลี่ยนสายได้อย่างง่ายเลย ซึ่งแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยไปซื้อตัวสายเหล็กมาแบบนี้ และแบบซื้อแบบสองสีอย่างเงี้ย เพื่อนๆก็สามารถถอดสายเปลี่ยนกันเองได้เลยแบบสบายๆเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่แบบอ่ะซื้อแค่สายยางนะครับ ก็ในอนาคตน่าจะสามารถสั่งตัวสายเหล็กมาได้นะ อันนี้ก็น่าจะทำให้เราเปลี่ยนสายได้สนุกมากขึ้นนะครับ แต่เท่าที่ผมถามนะ ตอนแรกเนี่ยอาจจะยังไม่มีขายสายเหล็ก หรือว่าสายยางแยกในตอนแรกนะครับ แต่เชื่อว่ามาทรงนี้เนี่ยยังไงอนาคตซื้อเพิ่มได้แน่นอนนะครับ ก็รอซื้อได้เลยนะ อ่ะขึ้นข้อกันเลยดีกว่านะครับ ข้อมือผม ห้าจุดห้า นิ้วหรือว่า สิบสี่ เซนเนี่ยก็ใส่รูสุดท้ายได้แบบพอดีเลยนะครับ เนี่ยรัดออกมาได้ perfect ลงตัวมาก แต่ถ้าเกิดคนข้อมือเล็กกว่า ห้าจุดห้า นิ้วเนี่ยผมไม่แนะนำให้ใส่สายยางแล้วนะ เพราะว่ามันแบบต้องเจาะรูเพิ่มแล้วอะและสายแบบนี้ไม่อยากให้เจาะเลยนะครับ เพราะว่ามันทรงการเจาะรูเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้มันหาเจาะเองได้ยากมากนะครับ ยังไงก็แนะนำว่าข้อมือ ห้าจุดห้า นิ้วขึ้นไปอ่ะน่าจะดีกว่านะ อยู่บนข้อก็ออกมาประมาณนี้เลยนะครับ สุดจริงๆนะครับ คือตัวกระจกเมื่อกี้ลืมพูดไปนิดนึงนะครับ กระจกเป็น sapphire crystal นะ แล้วก็การตัดแสงถือว่าทำได้กลางๆนะครับ อาจจะไม่เกลี้ยงมาก แต่บางมุมก็มีการตัดแสงออกไปได้ชัดเจนดีประมาณหนึ่งนะครับ คือก็จะมีบางมุมแหละที่ไม่เห็นแสงสะท้อนอะไรเลย แต่ว่าโดยธรรมชาติทั่วไปอ่ะมันก็จะมีติดติดมาบ้างอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะ ถือว่าใช้งานได้ดีระดับหนึ่งนะครับ ก็ไม่ได้มีความซีเรียสอะไรมาก ซึ่ง feeling การอยู่บนข้อนะ โอ้โห แบบดีจัดๆเลยนะครับ คือสายอ่ะด้วยความที่มันโค้งรับกับตัว lug แบบนี้นะครับทำให้เวลาอยู่บนข้ออ่ะขนาดเป็นเรือน สี่สิบ มิลน่ะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดมาทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ ผมใส่แล้วผมจะรู้สึกว่ามันใหญ่เกินไปนิดนึง แต่อันเนี้ยด้วยความที่ lug to lug เขาสั้น แล้วก็สายเนี่ยมันหักลงมาได้เลย มันก็จะไม่มีช่องว่างตรงเนี้ยที่ผมจะยัดอะไรเข้าไปได้มากเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นก็ถือว่าโอบข้อมือได้ดีมากนะครับ อย่างเงี้ยเพื่อนๆลองดูด้านข้างนะ คือมันแบบโค้งมาแบบเป็นทรงสวยเลยอะซึ่งเป็นการดีไซน์ที่ดีมากๆนะครับ ปกติแล้วนาฬิกาที่ใช้สายยางนะ แล้วก็ทรงมาแบบนี้จะชอบมีปัญหาสายยางมันจะยื่นออกมาก่อนอะยื่นบนยื่นล่างแล้วค่อยตีโค้งนะครับทำให้เวลาคนข้อมือเล็กใส่อะมันก็จะเกิดปัญหาที่แบบสายมันมีความกลางบนกลางล่างมากเกินไปแล้วดูไม่สวย แต่อันเนี้ยคนข้อมือเล็กก็ใส่ได้สบายมากเลยนะครับ เป็นการแก้ปัญหาที่ดีมากของ Mido นะ แต่แอบเสียดายนิดนึงตรงที่รูมันให้มันน้อยไปนิดนึงนะครับ คือถ้าเกิดเขาดีไซน์ให้สายมันสั้นลงหน่อย แล้วก็ มีรูเผื่อเข้ามาด้านสั้นฝั่งนี้อีกประมาณสักรูหนึ่งอ่ะมันก็จะเปิดโอกาสให้คนข้อมือเล็กใส่ได้มากขึ้นนะซึ่งเอาจริงสำหรับผมนะผมข้อมือ ห้าจุดห้า นิ้วหรือว่า สิบสี่ เซนเนี่ยบางทีผมยังแอบรู้สึกว่ามันหลวมไปนิดนึงเลยด้วยซ้ำนะครับเวลาอยู่ในห้องแอร์ที่แบบมือมันเย็นๆมากๆข้อมือเราหดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็จะแอบรู้สึกนิดนึงนะว่าเออมีความขลุกขลิกอยู่บ้างเล็กน้อยนะคือแบบยังไม่ได้ perfect fit อ่ะอาจจะ fitting แค่แบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับดังนั้นถ้าเกิดเอาแบบแนะนำแบบจริงๆจังๆเลยนะผมว่าเอาสวยๆอ่ะหกนิ้วถ้วนผมว่า safe สุดนะครับ ห้าจุดห้า นิ้วอาจจะมีความรู้สึกว่ามีแบบบาง moment ที่ขยับขยับอยู่บ้างแต่ถ้าเกิดหกนิ้วนี้ผมว่าแบบ perfect fit แน่นอนนะครับส่วนเรื่องคู่สีบอกเลยว่าเป็นคู่สีที่แบบโอ้โหมันมันเด่นมากจริงๆนะครับคือสายสีส้มอ่ะยังไงมันก็เตะตาอยู่ละซึ่งปกติแล้วสายสีส้มเนี่ยมันจะไม่ได้เข้ากับนาฬิกาได้ง่ายเท่าไหร่นะคือต้องนาฬิกาที่มีทรงแบบมีความ unique แล้วก็มีอะไรบางอย่างเท่านั้นน่ะมันถึงจะไปกับสีส้มได้ดีนะครับโดยที่ทรงของตัวเรือนนี้มันเป็นแบบนั้นน่ะคือมันเกิดขึ้นมาเพื่อสามารถเปลี่ยนสายสีสีได้ทำให้แบบเปลี่ยนเป็น option นั่น option นี่เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ได้แบบค่อนข้างสบายมากเลยนะครับดังนั้นก็ถือว่าเป็นการ match สายที่แบบโอเคมากเลยอะคือเพื่อนๆลองนึกภาพนะว่าถ้าเกิดเรือนนี้มันเปิดตัวมาแล้วก็เป็นหน้าดำและสายดำนะผมว่ามันมันรู้สึกแบบจืดเลยนะครับมันดูจะดำๆหมองๆดูแบบไม่มีความเด่นอะไรเท่าไหร่อะแต่พอมันเป็นสายส้มขึ้นมาปั๊บเนี่ยโอ้โหมันมันจบเลยนะครับมันทำให้คนที่รู้สึกว่านาฬิกามันจะดูเรโทรเกินไปหรือเปล่ามันจะดูเชยไปไหมมันตัดความคิดนั้นได้เลยนะครับมันดูทันสมัยขึ้นมาประมาณหนึ่งเลยทั้งๆที่หน้าตาด้านในเนี่ยมันเรโทรวินเทจมากๆนะครับก็เป็นการจับคู่ที่ดีมากๆนะอันนี้ผมขอชื่นชมเลยนะครับทำมาได้ดีมากจริงอ่ะเดี๋ยวผมลองเอาตัวสายสีอื่นๆนะครับแล้วก็พวกสายเหล็กเนี่ยมาทับๆให้ดูนะคืออาจจะแค่ทับๆให้ดูนะเพราะว่าเป็นตัวที่เขาแบบอาจจะต้องเอาไปส่งต่อให้คนอื่นรีวิวหรือว่าเอาไปขายต่อโชว์หน้าร้านอะไรแบบนี้นะครับก็จะยังไม่ได้แกะใช้งานหรือว่าแกะซีลอะไรนะแต่อันนี้มันเป็นเรือนผมเองผมก็เอามาใส่ใช้งานให้ดูได้เต็มที่นะครับอย่างตัวสายเหล็กเนี่ยก็ต้องบอกว่าทีแรกผมแอบคิดนะว่าสายเหล็กมันจะมีปัญหาในการสวมใส่มากกว่าสายยางนะครับตามสไตล์นะครับสายเหล็กมันน่าจะกางกว่าอะไรแบบนี้แต่เอาไปเอามาเออสายเหล็กกางน้อยกว่านะคืออย่างเงี้ยเพื่อนๆลองดูคือมันสามารถบีบกับข้อมือเราได้กระชับมากๆนะครับแล้วก็ end link เขาว่าทำมาดีมากนะอันเนี้ยคือแบบเป็น end link ตัวอย่างเลยอะสำหรับคนที่จะทำนาฬิกาที่แบบมันเป็นทรงคล้ายๆ integrate bracelet นะครับเนี่ยคือ end link เขามันจะมีความโค้งไปกับตัว lug นะครับแล้วก็มีการหักลงมาได้ตรงมากๆอ่ะคือแบบมีการแทงลงมาเพื่อช่วยเหลือเราให้มันไม่ดูกางมากเกินไปอ่ะดังนั้นเวลาเราใส่ปั๊บเนี่ยมองจากด้านบนมันก็จะแบบเห็นทรง end link อยู่แต่ว่าก็จะไม่ยื่นออกมามากเท่าไหร่นะครับซึ่งอันเนี้ยเป็นอะไรที่เออดีไซน์มาดีมากเลยอะแล้วก็สายเขาเนี่ยสไตล์ก็จะแบบมีความเล่นการขัดเงามาข้อตรงกลางแบบนี้นะครับแล้วก็รอบๆเป็นการขัดด้านนะคุณภาพสายดีมากนะครับอันนี้ค่อนข้างจะ คุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆเลย การล็อกก็เป็น butterfly แบบนี้นะครับเนี่ยลองดูนะ แล้วก็สามารถถอดตัวสายได้ด้วยด้านหลังแบบนี้นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดใครที่มี สองเรือน สองสีก็จับเปลี่ยนสายกันไปเปลี่ยนสายกันมาได้เลยเต็มที่นะครับเขาน่าจะดีไซน์มาให้เราเปลี่ยนได้สนุกๆอยู่แล้วนะ อันนี้ก็เป็นหน้าน้ำเงินนะครับ ก็สังเกตดูว่าหน้าน้ำเงินอาจจะไม่ได้เห็นพวกลวดลายเนี่ยชัดเท่ากับตัวหน้าเทาดำนะ อย่างหน้าดำเนี่ยจะเห็นว่าแบบมันจะมีความสว่างขึ้นมาตรงกลางเนี่ยค่อนข้างจะเด่นขึ้นมาหน่อยนะครับ คือเด่นกับตัวหน้าน้ำเงินน่ะหน้าน้ำเงินมันจะดูแบบมีความ gradient ไล่จากดำไปน้ำเงิน ซึ่งมันก็จะดูจมๆนิดนึง อันเนี้ยมันจะแบบเป็นดำไปเทานะครับ ก็เลยจะสว่างกว่าหน่อย ก็ลองดูว่าชอบแบบไหนนะ คือถามผมเนี่ยผมว่าแบบมันสวยทั้งคู่เลยอะเอาจริงๆนะซีรีส์นี้ควรมีสักสองเรือนนะครับ สายเหล็กเรือนหนึ่งสายยางเรือนหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวหน้าดำนะครับ หน้าดำเนี่ยอันนี้เป็นสีเดียวกันกับตัวสายส้มเลยนะครับเนี่ยสังเกตดูหน้าปัดเหมือนกันเป๊ะ แต่ว่าเปลี่ยนจากสายยางเป็นสายเหล็กเท่านั้นเอง ก็ feeling ต่างกันประมาณนี้นะครับเนี่ยเพื่อนๆลองดูนะ คืออารมณ์เปลี่ยนกันเยอะเหมือนกันนะ คืออย่างตัวสายยางเนี่ยได้ความ Sport ได้ความเด่นมากๆ แต่พอเป็นสายเหล็กปั๊บเนี่ย อันเนี้ยเรโทรของจริงเลยนะครับวินเทจย้อนยุคดูมีความแบบเป็นนาฬิกาทีวีสมัยก่อนมากๆนะครับ ก็แล้วแต่เลยว่าเราอยากได้กลิ่นอายแบบไหนนะครับ ชอบเรโทรจัดๆนะครับ ชอบย้อนยุคชอบวินเทจมากๆ ไปสายเหล็กเลย แต่ถ้าเกิดอยากได้ความ Sport ขึ้นมาหน่อย อยากดูสนุกๆนะครับ ก็มาสายส้ม ส่วนตัวนี้อ่ะอันนี้จะเป็นตัวสายยางอีกตัวหนึ่งเป็นสีน้ำเงินนะครับ สายสีน้ำเงินสวยมากนะ บอกเลยว่าแบบทีแรกไม่คิดว่าสีน้ำเงินจะมาสู้สีส้มของผมได้เลยนะครับ แต่ว่าพอเห็นตัวจริงปั๊บ โอ้โห น้ำเงินนี้ ไม่เบาเหมือนกันนะครับ เป็นคู่สีที่ดีมากๆเลย เข้ากับตัวหน้าปัดได้แบบโอเคอะนะครับ อย่างเงี้ย เดี๋ยวผมลองขึ้นข้อให้ดูแล้วกันนะครับ นี่สายน้ำเงินก็ประมาณนี้ โอ้โห พอๆกันเลยนะครับ คือแบบเดือดร้อนจริงนะ คือแบบไม่รู้จะเลือกสีอะไรดี ผมขอยกให้เป็นหน้าที่ของเพื่อนๆแล้วกันนะครับ ว่าจะเอาสีอะไรยังไงนะ แต่อย่างน้อยๆอ่ะเพื่อนๆต้องโดนสักเรือนหนึ่งอ่ะนะครับ คือแบบรุ่นนี้ Mido ทำมาดีจริงดีมากๆ ก็ใส่ใช้งานได้ work มากๆเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกสีหนึ่งที่สวยอะนะครับ คือถ้าเกิดให้แนะนำแล้วกันนะ ถ้าเกิดแบบอยากได้ Sport ด้วย แต่ว่ายังดูเรียบร้อยอยู่ใส่ไปทำงานใส่ไปออฟฟิศแล้วแบบไม่ได้เด่นมาก ไม่ได้ดูเตะตามากอ่ะน้ำเงินนี้น่าจะตอบโจทย์ ก็เป็นอีกสีหนึ่งที่แบบโหเลือกยากมากจริงๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยสีเขียวนะครับ มีสีเขียวด้วยนี่เป็นอีกสีหนึ่งที่ก็จะดูแบบถ้าเกิดอยากได้ความวินเทจความย้อนยุค แล้วก็สีมีความผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ ตัวนี้นี่คือแบบมาเต็มสุดทางเลยนะครับ อยู่บนข้อก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับสีเขียวนะ ผมว่าอันนี้ก็จะดูวินเทจสุดนะ ถ้าเกิดให้เทียบกับหลาย ๆ ตัวที่หยิบมานะครับ น้ำเงินกับดำมันก็จะแบบไม่ได้วินเทจชัดมากนะครับ มันจะมีกลิ่นอายเบาๆ แต่ว่าตัวเขียวเนี่ย อันนี้กลิ่นอายความวินเทจความเรโทรนี่มาเหนือชาวบ้านมากๆนะ ก็ลองดูกันได้นะครับ ว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนนะ ก็เลือกยากมากเลยนะครับ นี่ลองเทียบให้ดูหลาย ๆ สีแล้วกันนะ เวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยมันออกมาประมาณนี้นะครับ หน้าดำหน้าเขียวหน้าน้ำเงินนะครับ ก็ประมาณนี้ลองเลือกกันดูนะครับ ส่วนเรื่องของราคาเนี่ยถ้าเกิดเป็นตัวสายเหล็กนะครับ ตัวนี้นะไม่ว่าจะสีอะไรก็ตามเนี่ยจะอยู่ที่ สี่หมื่นสามร้อย บาทนะครับ อันนี้ราคาป้ายเลย แล้วก็ถ้าเป็นสายยางเนี่ยจะอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาท ก็ราคาป้ายเหมือนกัน ซึ่งซื้อจริงก็อาจจะมีส่วนลดนู่นนี่นั่นนะครับ ลดหลั่นลงไปอีก โดยที่ราคา final เนี่ยมันก็น่าจะตกอยู่ประมาณ สามหมื่น กลางๆเลยแถวๆนี้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นช่วงราคาที่แบบโอเคมากอะสำหรับการได้นาฬิกาหน้าตาแบบนี้ทรงแบบนี้แล้วก็ fitting บนข้อมือการสวมใส่แบบดีงามสบายมากๆแบบนี้นะครับ ก็ลองไปเลือกซื้อกันได้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณทาง Mido อีกครั้งที่ส่งนาฬิกามาให้ครบทุกสีเลยนะครับ มาให้ลองจับๆดูนะ ซึ่งใครที่แบบมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรือนนี้นะครับ อยากรู้นั่นอยากรู้นี่ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบให้เหมือนเคยนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ